ก็รถผลไม้ก็มาจอดที่ปั๊มน้ำมันปตทนะครับ จอดเรียงเป็นหน้ากระดานเลยครับผม มีร้านอาบด้วย แวะมาอาบน้ำล้างหน้ากัน ใช่โรงเรียนรอบเนี้ย ใช่ มาอาบน้ำมาพัก ล้างหน้าล้างตากัน มาหลายจังหวัดเลยครับ นครนายกก็มานะครับ ก็ หลายจังหวัดครับมา นี่เลย มาซื้อผลไม้กันครับ กลับไปขาย โอ้มาดูทุเรียนครับ เมืองยะลาฤดูผลไม้ทุเรียน โอ้ แหลมเลยแหลมเลยหวานเจี๊ยบ ทุเรียนทุเรียน วันนี้ตลาดทุเรียน
ต่อเนี่ย
นี่ทุเรียนบ้านเราครับผม
อย่างนี้ทุกปีนะ
นี่
พอฝั่งนี้ไม่มีนะ
ไม่มีเมื่อก่อน
ไม่มี มันจะอยู่ว่าฝั่งนี้ ก็ขยายไปทาง
นี่ทุเรียน
ลูกมันสุกแล้วเรากินได้ยังไม่รู้นะ
ฮะ
ลูกมันสุกไหม
สุกกิโล90 บาททุเรียนหมอนทอง
ลูกไม่สุกมันออกไปไม่ได้
แบ่งขายไง
เปลือกมันจะแข็งไงฮะ
จะซื้อหลายๆลูกก็ได้ ก็มีแบ่งขายไง หน้าโลเปล่าวะ
โอ้สว่างจ้าเลย
รับซื้อทุเรียนกันเยอะเลย ว้าวทุเรียน ตรงนู้นเป็นโกดังเลยเนาะโกดังรับซื้อทุเรียน
อันนี้เลี้ยวซ้ายกลับเลยไหม
เอาไปเลี้ยวซ้ายที่ไฟแดง <coughs> กลับเลย ประมาณ3 ทุ่มได้แล้วบาทนี้
เราจะขึ้น
ได้
กว่าจะหมดสิงหา
มีเสื้อผ้าอะไรมาขายด้วยอ่ะ
เดือนหน้าก็ยังมีอีกเยอะ สิงหาก็ยังมี ไม่หมดง่ายหรอก
มีเสื้อผ้า คนเยอะกัน มีทั้งเสื้อผ้าทุเรียนพร้อมเลย ของกิน เยอะแยะ
ผ้าขายไม่ออกหรอกของกินขาย
ของกินขายได้อยู่แล้ว <coughs> ทุเรียนเยอะเลย
มันเริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนะ
ฮะ
ตั้งมาตั้งช่วงบ่าย
ผมมาช่วงบ่ายใช่ไหม มาเริ่มตั้งเลยไหม
ใช่
ทุเรียนหมอนทอง ทุเรียนก้านยาว
มันก็ต้องเสียค่าที่ด้วยไหม
น่าจะไม่ต้องเสียค่าที่นะเพราะจอดริมถนนไง แต่ที่ไอ้ที่ว่าเป็นแบบโกดังอ่ะต้องจ่ายค่าที่เลยค่าเช่าไง นี่ก็ออก จาก มาลายูบางกอก
ไปเลยนะ
ไม่ไปได้นี่ตรงนี้ถึงค่ายแล้วเลย ถึงป้อมตชด
ผมไปก่อนมาเฝ้าตรงนี้นะ
มาลายูบางกอก
กลางเต็นท์นอน เอาสัญญาณอันตรายทำไม ตรงนี้ก็มี
ข้างหน้าก็มีที่รับซื้อเยอะเลยดู